ลืมหยิบพริกแกงพี่น้อง ออกไปเอาพริกแกงก่อน อยู่โรงจอดรถ <laughs> พริกแกงอยู่ในช่องฟรีซลงโรงจอดรถ ตั้งหม้อแล้วลืมพริกแกงพี่น้องเลยนี่นางอาบน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ อาบน้ำใส่ชุดนอนแล้ว สิไปเฮ็ดกับข้าว กับข้าวไปกินมื้ออื่นจ้ะคันว่าบ่เฮ็ดตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกินดอกพี่น้องคะ บ่ค่อยมีเวลา อีนางออกไปเอาพริกแกงก่อน อู้ยข้างนอกฝนก็ตก เอ๊ะ ออกไปแบบ ออกไปแบบนี้ล่ะ <laughs> ไปเอาพริกแกงจักหน่อยบ่ใส่พริกแกงมันสิบ่แซ่บ บรรยากาศจะสามทุ่มแล้วค่ะ ฝนก็ปรอยๆตกๆหยุดๆพี่น้อง เฮ้ย อากาศทรงเย็นๆอยู่ โอ้ย หน้าหนาวปีนี้นี่ บ่ดีเลยค่ะ หน้าหนาวแดดแค่บ่กี่มื้อหนึ่งนอกนั้นก็ฝนพี่น้อง แถมพายุเข้าอีกต่างหาก โอ้ย เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะหนาวแล้วนี่ หน้าร้อนปีนี้บ่ดีเลย เปิดประตูโรงรถ เข้ามาเอาพริกแกง อีนางว่ามื้อใดมื้อหนึ่งอีนาง อีนางสิเฮ็ดคอนเทนต์อ่า สิบ่ซื้อก็สิสิบ่ซื้อของเข้าบ้านเลยแบบของกินน่ะนะสิเฮ็ดอ่า challenge แบบว่า กินของในตู้เย็นในตู้ฟรีซให้เบิดพี่น้อง คงจะเป็นเดือนสองเดือนพู้นล่ะ <laughs> ซื้อเข้ามาคักซื้อเข้ามาแหน่ อีหลีเดะ บางบางอย่างนี่แช่ฟรีซเอาไว้จนลืมพี่น้อง นี่เนาะจ้ะพริกแกงอีนางซื้อเป็นกระป๋องมาเป็นกระปุกมาแล้วก็มาใส่ อัน เพราะว่าซื้อมาแล้วก็บ่ได้กินทีเดียวเบิดน่ะนะพี่น้อง เอ๊ะอีนางว่าอีนางมีพริกแกงกระป๋องอยู่นี่ว่า เอ๊ะจำบ่ได้อยู่ในตู้เย็น หรือเปล่าบ่แน่ใจเด้ ไปเบิ่งก่อน เอาออกมากระป๋องหนึ่งค่ะเพราะว่าซื้อมาแล้วกินทีเดียวบ่เบิดดอกพี่น้องกระป๋องหนึ่งอะนะ ก็เอามาใส่แบบนี้เอาไว้จ้ะใส่แบบนี้ก็แช่ฟรีซไว้พี่น้อง พอมันเบิดเวลาสิกินก็เอาออกมาก็แกงได้หม้อหนึ่งพอดีสำหรับกินคนเดียวเนาะค่ะ แกงหม้อหนึ่งก็กินได้อยู่สองเทื่อสามเทื่อพุ่นน่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บรรยากาศโอ้ยท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่แกงกะทิใส่เนี่ย เนี่ยก็เลยสิเน่าถิ่มพี่น้องบ่มีเวลา โอ้ยโทรศัพท์เป็นหยังมันคือมั่วๆแบบนี้ ค่ะมาเบิ่งพริกแกงในตู้เย็นก่อนอีนางว่ามีอยู่เด้นั่นอีหลี โอ้ย สมองพี่น้องเอ้ย สมองอีนางนี่ค่ะ พริกแกงเผ็ดแดงแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเป็นหยังดอกอันนี้มันเบิดเบิดอายุ โอ้ เบิดปีนี้แหละเดือนสิบพี่น้องอืม อันนี้อีนางแกะยัง อีนางแกะแล้วโอ้ อีนางแกะแล้วบ่มีหยังจะใส่นี่เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวอีนางสิเอามาใส่ถุงหน่อยๆแล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้อีก อุ้ยสมองลืมได้ลืมดีพี่น้องเอ้ย สมองอีนาง ลืมคักลืมแน่ <laughs> ใส่กะทิกล่องเล็กกล่องเดียวพอ เนื้อ
มาถึงขั้นตอนปรุงจ้ะพี่น้องใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะใส่น้ำตาลทรายผู้ใดมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮ็ดหม้อแบบว่าบ่หลายบ่ใหญ่อะนะก็เลยใส่น้ำตาลทราย ใส่ไปอ่าประมาณสี่ช้อนน้อยค่ะบ่แม่นบ่แม่นช้อนใหญ่เด้อพี่น้องแล้วก็รสดีจ้ะ
รสดีจ้ะ
รสดีก็ สองสามช้อนกาแฟพี่น้องกะกะเอาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้อีนางใส่ชุดนอนเด้อพี่ๆน้องๆอย่าว่าอีนาง
น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแล้วก็เกลือ นิดหน่อยแค่นั้นจ้ะ อีนางอาบน้ำสระผมแล้วพร้อมที่จะนอนแล้วเนาะค่ะเนาะ
เกลือ แล้วก็เคี่ยวไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็จั่งใส่บักเขือ บ่มีใบโหระพาพี่น้อง บ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียส รอให้เขาเดือดก่อน อันนี้เนื้อเหลือก้อนหนึ่งกะว่าสิเอาไว้เฮ็ดอ่อมพี่น้อง เมื่อใดได้อัน ได้อันอิหยังก่อน อู้ลืมชื่อตัวละ ผักชีลาวได้ผักชีลาวมานี่สิอ่อมพี่น้อง อืมอ่อมใส่ผักได้หลายใส่น้ำปลาแดกพี่น้องค่ะ รอให้เขาเดือดก่อน เปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็นเจอตีนไก่ใส่ตีนไก่นำพี่น้องเออเออ ตีนไก่อีนางต้มไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้ตัดเล็บขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อแต่อีนางล้างล้างดีแล้วจ้ะ อืม ตีน เดือดละเดือดละ หอมหอมพี่น้องค่ะ หอมกะทิ ชิมกัน อืมขอน้ำปลาอีก พริกแกงพอละเดี๋ยวพ่อใหญ่กินน้ำบ่ได้ มันบ่ได้เผ็ดดอกค่ะแต่ว่ามันสิฉุน ฉุนเหล้าไม่ใส่อีกหน่อยหนึ่งก็ได้วะ พริกแกงหน่อยโพด อีกหน่อยเดี๋ยวพอ โอ้นานๆที่เฮ็ดแกงกะทิกินพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดบ่อยเนาะค่ะเนาะ อีนางซื้อกะทิมา ไปร้านไทยครั้งที่แล้วซื้อกะทิมา ซื้อมาไว้กล่องหน่อยเนาะค่ะเนาะก็เบิดปีหน้าอยู่เบิดปีหน้าสองพันยี่สิบสี่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปได้มาอีกเบิดอ่าเดือนสิบเอ็ด กล่องใหญ่ เบิดเดือนสิบเอ็ด เดือดแล้วเดือดแล้ว ใส่บะเขือเลยจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นอีนางสิบ่มี สิบ่มีเวลาเฮ็ดมื้ออื่นอีนางแล่นงานสองที่พี่น้อง ตื่นแต่เช้าตีห้าเข้างานหกโมง เลิกงานบ่ายสองแล้วก็ไปต่องานร้านร้านอาหาร อัน อีนางโหลดแอป โหลดแอปอ่าเป็นแอปอ่า Snapchat พี่น้อง โหลดเพื่อความสบายใจของพ่อใหญ่เพราะว่า เราโหลดแอปนั้นมาแล้วก็สมัครแล้วก็เกิดว่าเราเป็นหมู่กับผู้ใดเนี่ยเขาเขาเขาสามารถรู้ได้ว่าเราเนี่ยอยู่ไหน แบบว่าเหมือนว่าแชตแชตอันนี้มันจะคล้ายๆแบบว่าแอปติดตามตัวก็ว่าได้พี่น้องค่ะ เนาะค่ะนะมันมันสิขึ้นโชว์ว่าอ่าเราไปไส เราอยู่จุดไหนของประเทศนอร์เวย์จั่งซี้นะพี่น้องอืมอีนางก็โหลดซะให้มันรู้แล้วรู้รอดเพราะว่าอีนางเฮ็ดงานหลายหม้อง เดินทางออกจากบ้านแต่เช้ากลับเข้าบ้านก็ดึกๆดื่นๆจั่งซี้นะพ่อใหญ่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็ต้องคิดคิดคิดหลายเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจเพิ่นก็เพื่อความสบายใจของเราแล้วก็ความสบายใจของเขาอะนะพี่น้องคะก็เฮ็ดเฮ็ดไปซะ เพราะว่าจั่งใดเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วพี่น้องเราไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปนอกลู่นอกทางจั่งซี้น่ะ อืมพ่อใหญ่เลาเฒ่าแล้วแล้วเลามีมีเมียเด็กน้อยพี่น้องเพื่อความสบายใจเลาก็เฮ็ดเฮ็ดไปโลดเนาะค่ะเนาะ
มาถึงช่วงนี้นี่อีนางจะต้องตัดเสียงออกพี่น้องค่ะนั่งถ่ายคลิปอยู่ผู้ใหญ่เพิ่นก็เปิดเพลงอู้ย <laughs> อีนี่เด้พี่น้องเฮ็ดคลิปนี่จะมีเสียงเพลงเข้าบ่ได้เลยเด้พี่น้องค่ะติดลิขสิทธิ์อีก โอ้ยเดี๋ยวต้มไปอีกหน่อยนึงเดี๋ยวบักเขือมันก็สุกค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปอีกหน่อยนึงเพราะเพราะว่าอีนางอีนางสิบ่ต้มให้บักเขือมันสุกสุกหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปิดไฟปิดฝาไว้มันก็จะสุกไปหน้าเองอะนะบักเขือม่วงสุกง่ายอยู่ค่ะ เป็นตากินค่ะพี่น้องหอมหอมเด้ หอมกะทิแกงกะทินี่บ่ได้เฮ็ดกิน แต่ว่าบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วเด้พี่น้อง เออแต่ว่าตอนตอนไปเฮ็ดงานร้านไทยก็ตอนเฮ็ดขายให้ลูกค้าก็ได้ซิมได้หยังอยู่นั่นล่ะ ซิมจักหน่อยพี่น้องค่ะอีนางสิปรุงรสบ่ได้ออกหวานเนาะค่ะเนาะบ่ได้ออกหวานเลยเนาะค่ะเนาะก็จะหวานน้อยๆเค็มน้อยๆกลมกล่อมค่ะ พี่น้องอย่ากินหวานหลายเพราะว่าเบิ่งหุ่นอีนางก็แฮ่งแต่สิตึงไปหน้าอยู่พี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สีเสื้อผ้าอีนางก็แบบว่า เนาะค่ะ <laughs> อีนางก็ลืมข้าวไปพี่น้องค่ะถ่ายคลิปอยู่ผู้ใหญ่เพิ่นเปิดเพลงเปิดในคลิปอันในโทรศัพท์น่ะแหมพี่น้องเออนี่จ้ะพี่น้องค่ะเห็นบ่เป็นตากินบ่คะ โอ้ยใส่ตีนไก่นำใส่เนื้อนำเนื้อมันก็สิออกแบบว่าหยาบๆจักหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ก็บ่ได้หยาบหลายส่ำใดดอก แต่ก็แซ่บอยู่ค่ะสำหรับอีนางคือแซ่บเลยพี่น้องบักเขือก็สุกกำลังพอกินค่ะพี่น้องค่ะกรึบๆบ่หืนบ่อิหยังเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าเสร็จแล้วคันได้ใบโหระพามาใส่อีกนะโอ้ย ได้ตัดเสียงออกเบิดเลยพี่น้องโอ้ยอีนางละเสียดายสุกแล้วพี่น้องคะมาซิมจักน้อยหนึ่งพี่น้องคะตอนแรกตอนแรกกะว่าจะเฮ็ดเอาไว้กินมื้ออื่นเด้พี่น้อง <laughs> มันหอมคักค่ะ ก็เลยว่าเออตักข้าวมานิดนึงแล้วก็ตักอ่าแกงซิมจักหน่อยหนึ่งพี่น้องก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ <laughs> สามทุ่มแล้วค่ะสามทุ่มแล้วค่ะของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะอยู่เมืองไทยก็อ่าตีสองค่ะพี่น้องอยู่เมืองไทยก็ตีสองเนาะพี่น้องเนาะพี่ๆน้องๆก็คงสิหลับฝันดีกันแล้วนะคะอีนางเพิ่งแต่อ่าเฮ็ดแนวกินอยู่เลย <laughs> เฮ็ดหม้อนั่นก็กินคนเดียวค่ะ กินคนเดียวก็ได้อยู่พี่น้องได้หลายรอบอยู่เนาะค่ะเนาะกินคนเดียวพ่อใหญ่เพิ่นบ่กินนำดอกเพราะว่าอีนางใส่ตีนไปพ่อใหญ่เพิ่นคงสิบ่กินนำเพราะเพราะอั่นฝรั่งเขาบ่กินตีนไก่พี่น้องค่ะเลาว่าสกปรกว่าซั้นเออแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นของแซ่บสำหรับเราพี่น้องเอ้ยอืมแซ่บพี่น้องค่ะรสชาติกำลังพอดีเลยบักเขือสุกกำลังพอดีค่ะบ่ต้องสุกแบบว่าสุกเละเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะแบบว่ากรึบๆค่ะบ่หืนบ่หยังเนาะพี่น้องเนื้อมันก็จะแบบว่าออกทรงเหนียวๆค่ะ
อืมแซ่บเลยอืมตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วเนี่ย <coughs> กินข้าวเสร็จก็จะไปนอน ตัดต่อคลิป อัพโหลดคลิป เสร็จแล้วก็นอน แต่จนกว่าจะนอนก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนคือกันพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะขึ้นขึ้นห้องนอนเร็วสองทุ่มสามทุ่มแต่จนกว่าจะนอนก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนเพราะว่าจนกว่าจะตัดต่อคลิปแล้วนะอีนางเฮ็ดทุกอย่างในโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะอืมมะเขือม่วงแซ่บเลยพี่น้องบ่หืนอืมอร่อยมากบ่ได้เฮ็ดรสชาติแบบหวานดู หวานกำลังพอดีอืม เนื้อเหนียวเหนียวเนี่ย เฮ็ดอ่อมเฮ็ดผัดเผ็ดนี่คือ แซ่บ อืม ตีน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  ตีนโคตรเปื่อยอะ
โอ้ยอีนางละย้านพี่ๆน้องๆเบื่อจังเลย พี่ๆน้องๆอย่าฟ้าวเบื่ออีนางเด้อตัดเสียงออกต้องตัดเสียงออกค่ะเพราะงั้นติดลิขสิทธิ์คือบ่อีนางก็ต้องลบคลิปอีนางอุตส่าห์ถ่ายคลิปพี่น้องแฮ่งแต่บ่มีเวลาอยู่ <laughs> เวลาก็แฮ่งแต่น้อยอุตส่าห์หาเวลามาถ่ายคลิปพี่น้องค่ะ อืมพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ผิดดอก เพิ่นก็เบิ่งเล่นโทรศัพท์ของเลาเพิ่นก็ ลืมคาวว่าอีนางถ่ายคลิปเนาะพี่น้องอืม กินแซ่บกินนัวพี่น้องค่ะก่อนนอนก็กินน้อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> อีนางอย่าว่าอีนางมาชวนพี่ๆน้องๆหิวอีกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมันแซ่บอีหลีค่ะแกงกะทิเนาะค่ะเนาะ
อิ่มแล้วพี่น้อง พอนี่ล่ะ <laughs> มันมืดแล้วนี่นะเปิดไฟดวงหน่อยในครัวเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพาเพียงน้องมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงเนาะค่ะเนาะบ่แม่นกับข้าวกินแลงกับข้าวกินมื้ออื่น <laughs> เฮ็ดตอนดึกๆดื่นๆพี่น้องค่ะแล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องค่ะมื้ออื่นนี้นางสิพาเพียงน้องแล่นงานสองทีอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะออกจากบ้านแต่เช้า แต่เช้ามืดกลับฮอดบ้านก็มืดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย